3 ขั้นตอนลัดลดพุง ลดน้ำตาล ลดไขมัน ภายใน 7 วันครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ 3 ขั้นตอนลัดนะครับ ลดพุง ลดน้ำตาล ลดไขมัน ภายใน 7 วันครับ รับรองครับทำตาม 3 ขั้นตอนนี้ง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเอว ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะฮะ ไขมันความดันทุกอย่างครับ จะดีขึ้นอย่างท่านคาดไม่ถึงครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ 3 ขั้นตอนลัด ไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรมากมายนะฮะทำตามนี้นะฮะ 7 วัน 1 เลย ลดพุง 2 ลดน้ำตาล 3 คือ ลดไขมัน เห็นผลใน 7 วัน พูดเรื่องจริงนะ นี่ไม่ได้โม้นะครับ มันเห็นผลใน 7 วันจริงๆนะครับทำตาม step เนี้ยแล้วเข้าใจนะ แล้วมันง่ายแบบโคตรๆนะครับ แล้วท่านทำซ้ำไปเรื่อยๆนะ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะครับ บอกเลยครับ 3 เดือนเนี่ยนะครับ โอ้โห เบาหวานก็เบาหวานเถอะ หายกันได้เลยทีเดียวนะครับ แต่แค่ 7 วันเนี่ยก็รู้เรื่องกันแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากจะ lean ใช้คำว่า lean เลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าด้วย 3 step นี้ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่ลดลง กล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็พวกหลอดเลือดนะครับที่จะโล่งขึ้นยืดหยุ่นขึ้น ลดโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ ภาวะดื้ออินซูลินที่จะต่ำลงนะครับ มันประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนนี้ โอเคสำหรับขั้นตอนที่ 1 ไม่พ้นครับ step ที่ 1 นั่นคือเรื่องของ diet หรืออาหารนั่นเอง ต้องบอกว่าถ้าเราอยากสุขภาพดี 80% มาจากสิ่งที่เราใส่เข้าไปในปากครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราทานอาหาร 2-3 มื้อต่อวันส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันคือยาครับ ดังนั้นเนี่ยยาที่แท้จริงคืออาหารที่ถูกต้องครับ นี่คือ key เลยนะครับ ยาที่แท้จริงคืออาหารที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นแล้วเราควรจะทานอะไร อันดับแรกครับ ก่อนที่จะข้ามไปว่าเราควรจะทานอะไรเนี่ย เวลาเราพูดถึง diet หรืออาหารเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แง่มุมครับนะครับ ซึ่งถกเถียงกันมานานนะฮะ อันดับแรกคือเรื่องของแคลอรี่ นะครับ อันดับที่ 2 คือเรื่องของการ ลดแป้ง จะมีเขาเรียกว่า 2 สาย diet อยู่ 2 สาย หลักๆแล้วกันที่ทำกันสำเร็จนะครับอันอื่นเราจะไม่พูดนะครับ1คือนับแคลอันที่2เขาเรียกนับ carb 2อย่างนี้สำเร็จเหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันคือนับแคลแบบเคร่งนะแบบเคร่งจะค่อนข้างเครียดมีจุดตันโยโย่ง่ายแต่ถ้านับ carb นี่ ชิลทำถูกต้องนะไม่มีจุดตันถ้าทำถูกนะคุณดีตลอดชีวิตแล้วหมายความว่าเราไม่นับแคลเลยจริงไหมไม่ขนาดนั้นแต่ว่าไม่ต้องเคร่งมากไม่ต้องแบบเป๊ะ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 คือนับคร่าวๆดูแล้วเช่นสมมุติวันหนึ่งเราน้ำหนัก60เนี่ยเราเอา30คูณก็สัก 1,800 กิโลแคลอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะลดน้ำหนักก็เอาเนี่ยอยู่เนี่ย 1,600 ก็ลดได้ละ 1,500 ก็ลดได้ละแต่ไม่ต้องไปแบบโหเป๊ะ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 นับอย่างเงี้ยเครียดไปซึ่งไม่ดีนะฮะเปลี่ยนมาเป็นนับ carb ดีกว่าแล้วกินจนอิ่มทุกมื้อแบบนี้จะดีกว่า ซึ่งการนับ carb ที่แนะนำนะครับก็คือสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ น้อยกว่า150กรัมต่อวันมือเก่า นะครับที่อยากจะแบบลดน้ำหนักให้เพิ่มขึ้นหรือว่าลดน้ำหนักให้เร็วขึ้นแล้วก็ลดไขมันได้ดีขึ้น น้อยกว่า50กรัมต่อวันถ้ามือเก่านะครับจะเข้าสู่ภาวะ ketosis ให้น้อยกว่า20กรัมต่อวัน หรือที่เรียกว่า ketogenic diet ketogenic diet นี่ ถ้าเกิดเราทำถูกต้องนะครับที่เขาจะเรียกว่า healthy ketogenic diet นะครับก็คือจะเป็นแบบหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตด้วย ketogenic diet คราวนี้ผมแนะนำว่าสำหรับมือใหม่ก็150กรัมต่อวันมือเก่าก็50กรัมต่อวันมือเก่าก็20กรัมต่อวัน20กรัมคืออะไร20กรัมคือข้าว1ทัพพีแล้วถ้าเป็นมือใหม่ล่ะวันหนึ่งกินอะไรได้บ้างเช่นข้าวคูณนะเอาซะท่านกิน3ทัพพีนะครับมื้อละทัพพีแล้วกันลดข้าวลงครึ่งหนึ่งนะครับก็60กรัมเหลืออีก90กรัมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกินได้เยอะมากๆดังนั้นคือสบายๆไม่ต้องกลัวนะครับคราวนี้ผมมีทริคตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็คือ การปรับ Food Environment อันนี้สำคัญมากครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสภาพแวดล้อมเราดีอะทุกอย่างมันจะดีตามมาแต่ถ้าสภาพแวดล้อมเราไม่ดีทำอะไรมันก็จะไม่ดี นะครับเพราะนั้น Food Environment เนี่ยฮะเช่นอะไรบ้างตู้เย็นตู้กับข้าวต๊อก พวกของกินโต๊ะทำงานรถยนต์กระเป๋า เนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันจะเป็น ที่อยู่ ของอาหาร เครื่องดื่มต่างๆที่จะทำให้ชีวิตของท่านดีหรือไม่ดีอยู่แค่ตรงนี้ ทำแค่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราแค่ ของไม่ดีเอาออกไปของดี ใส่เข้ามาเพราะนั้นเนี่ย พวกตู้เย็นตู้กับข้าวโดยส่วนใหญ่จะเป็นตู้เย็นแล้วกันเอาของไม่ดีออกอันดับแรกเช่นของหวานขนมต่างๆเอาง่ายๆทุกสิ่งที่ มีรสหวานที่ท่านทานแล้วหวานเอาออกจากตู้ไปนะครับเอาออกจากตู้ไปอันดับที่2แป้งต่างๆแป้งต่างๆต่างๆต่างๆมีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็พวกขนมปังครัวซองโน่นนี่มากมายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาออกไปอันดับที่3คือพวกเป็นเขาเรียกว่า processed food นะครับอาหารหีบห่อทั้งหลายพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเค็มหวานมันทอดอบที่มันอยู่ในห่อทั้งหลายที่เป็นขนม ท่านเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วเจอเนี่ย นะแล้วมันเป็นถุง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 เนี่ยพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นสารทดแทนความหวานไม่ว่าจะเป็น พวกเขาเรียกว่า preservative นะครับก็คือถนอมอาหารนะครับพวกสารที่กันมันจะหมดอายุอ่ะเพราะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้เนี่ยเอาของไม่ดีออกไปนะครับคราวนี้ใส่ของดีเข้ามาสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับแนะนำเลยนะครับอันดับแรกไข่ต้ม10ฟองอันนี้ต่อไปจะเป็นอาหารที่ท่านเติมเข้าไปได้ในทุกมื้ออาหารถ้าท่านรู้สึกไม่อิ่มหรือทานไม่พอหรือถ้าท่านหิวมาก อาหารชนิดแรกให้หยิบไข่ต้มมาทานอันดับที่2ครับที่ให้เติมเข้าไปนะครับโปรตีนธรรมชาติโปรตีนธรรมชาติมีอะไรบ้างก็จะเป็นสัตว์บกเนื้อขาวเนื้อแดงนะครับได้ทั้งคู่นะครับกินสลับสลับกันไปนะฮะ สัตว์น้ำอาหารทะเลปลาต่างๆได้หมดเต้าหู้เทมเป้เติมเข้าไปโปรตีนธรรมชาติต้องมีอยู่ในตู้ตลอดอันที่3ครับนั่นคือพวกโปรไบโอติกโปรไบโอติกมีอะไรนะครับธรรมชาติก่อนนะอย่าเพิ่งไปกินอาหารเสริมไอ้โปรไบโอติกเสริมทานได้ไหมทานได้แต่อยากให้เอาของธรรมชาติก่อนไม่ว่าจะเป็นกิมจิ นัตโตะ ซาวเคาโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็สามารถที่จะเลือกทานได้นะครับก็สามารถที่จะเติมเข้ามาในตู้เย็นให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้คือเอาของไม่ดีออกแล้วก็เอาของดีเข้าใส่ แล้วน้ำต่างๆโดยเฉพาะน้ำหวานเนี่ยเอาออกไปให้หมดสิ่งที่เติมเข้ามาได้นะครับน้ำนี่แนะนำอย่างนี้ 1. น้ำเปล่าน้ำแร่น้ำโซดาได้หมดอันที่2ชาจีนสมุนไพรนะครับสำหรับ IF โดยเฉพาะนะครับชา IF ก็คือไม่มีแคลไม่มีสารทดแทนความหวานคือไม่เอาเลยหวานไม่เอาเลยสารทดแทนที่ไม่กระตุ้นอินซูลินก็ไม่เอาเพราะนั้นก็แนะนำแบบนี้ชา IF เช่น เป็นพวกชาสมุนไพรที่ถ้าไม่มีคาเฟอีนก็จะยิ่งทำให้ดื่มได้ทั้งวัน ก็โอเคนะครับ น้ำต่อมากาแฟดำกาแฟดำไม่มีกาแฟอย่างอื่นกาแฟดำเท่านั้นนะครับชาเขียวนะครับร้อนเย็นได้หมดไม่เติมน้ำตาลไม่เติมสารทดแทนความหวานไม่เติมนม ACV บวกน้ำนะครับบวกเกลือชมพูแบบนี้เป็นต้นคราวนี้เรื่องของโปรตีนนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับอาหารเนี่ยนะครับผมอยากให้เน้นตรงนี้คือมันมีการวิจัยนะครับว่าการทานโปรตีนที่ดีเนี่ยนะครับ มันจะมีกราฟขึ้นไปอย่างนี้ครับจุดตรงนี้ก็คือโปรตีนที่เหมาะสมซึ่งก็ประมาณนะครับ1ถึง 1.5 กรัม ต่อกิโลหมายความว่าถ้าท่านหนักประมาณสัก60ก็ควรจะทานโปรตีนอย่างน้อยเนี่ยวันละสัก60ถึง90 กรัมทานเกินไปได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้เป็นโปรตีนธรรมชาติ เทียบยังไงนะครับ20 กรัมเนี่ยก็เท่ากับไข่ รวมไข่แดงนะ3ฟอง เนื้อสัตว์ประมาณนะครับ1ฝ่ามือรวมนิ้วของท่านนะครับแล้วก็หนาเท่ามือนี่แหละหรือเต้าหู้ถ้าเต้าหู้เนี่ยก็ประมาณอย่างนี้นะครับเป็น2ฝ่ามือประกบกันจะใหญ่หน่อยประมาณนี้นะครับก็จะได้ประมาณ20 กรัมของโปรตีนสิ่งที่สำคัญนะครับจะต้องทานในแต่ละมื้อเนี่ยให้มีโปรตีนนะครับอันนี้นะคีย์สำคัญเลยนะจดไว้เลยนะครับในทุกมื้อควรมีโปรตีนมากกว่าเท่ากับ20 กรัมเสมอมันก็จะทำให้มีการสร้างมวลกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเราไม่สลายระบบเผาผลาญเราดีแบบนี้ก็จะดีต่อสุขภาพนั่นเองนะครับเพราะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ระวังตรงจุดนี้คือคำว่า healthy food นะฮะซึ่งไอ้ healthy food เนี่ยท่านต้องพิจารณาว่า1คือ healthy จริงไหมหรือ healthy ก็จริงทานมากเกินไปไหมยกตัวอย่างเช่นคำว่า healthy จริงไหมเราก็ต้องมาดูที่เขาบอกว่าเอ้ย อาหารขนมคีโตหรืออะไรก็ตามที่ healthy นะครับเรามาดูว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ healthy อย่างที่ว่าก็ได้ไม่ว่าจะเป็น processed food ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลแฝงที่เขาว่าน้อยแต่พอกินเยอะๆมันก็มีปัญหานะครับหรือว่าส่วนประกอบที่จริงๆแล้วมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเราก็ต้องมาดูว่ามันจริงไหมนะครับแล้ว healthy food นั้นท่านทานมากเกินไปหรือเปล่าอย่างเช่นปกติถั่วนะครับแอลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทถั่ว nut เนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าถั่วเปลือกแข็งเนี่ยดีแต่เกิน1กำมือไม่ค่อยดี อะโวคาโดดี เกินวันละ1ลูกไม่ค่อยดีไขมันจากเนื้อสัตว์ดีไหมดีแต่ถ้ากินแต่หมูกรอบเยอะๆเป็นกิโลกิโลก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกอย่างต้องระมัดระวังดาร์กช็อกโกแลต 85% ดาร์กช็อกโกแลตดีไหมดีเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ น้ำมันมะกอก extra virgin นะครับดีไหมดีกินเกินวันละ2ช้อนโต๊ะก็เยอะเกินไปไม่ค่อยดีเห็นไหมเราก็ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ คราวนี้มาดูนะครับ step แรกเสร็จไปแล้วนะครับก็คือการปรับเรื่องของอาหาร step ที่2ครับ นั่นคือเรื่องของ exercise ครับตัวนี้สำคัญครับ ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายหนักไหม ถ้าเกิดเราอยากได้ผลเร็วอยากได้ผลที่เร็วที่สุดมีองค์ประกอบอยู่3ตัวที่จะทำให้ท่านลดน้ำหนักและลดไขมันได้เร็วที่สุดตอนนี้ซึ่งมีการวิจัยชัดเจน1ก็คือในเรื่องของการทานอาหารที่ถูกต้อง ที่ผมสอนไปแล้วเมื่อกี้บวกกับ IF คือการทานให้อิ่มแล้วก็ทำ IF นะครับแล้วก็ไม่กินแคลอรี่จนมากเกินไปหรืออาจจะเรียกว่า minimal to moderate นะครับ calorie restriction ก็คือการคุมอาหารแบบสบายๆนะครับคือไม่เครียดไปเครียดไปก็ไม่ดีคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งระบบเผาผลาญหยุดนะครับเพราะนั้นใครที่เครียดจนแบบโห strict ส่วนใหญ่ล้มเหลวหมดอย่างที่บอกครับทำเพียงแค่ 80% อีก 20% ไปใช้ชีวิตให้สบายใจแบบนี้จะลดได้เร็วกว่านะครับองค์ประกอบที่2ครับนั่นก็คือการ ลดแป้ง หรือเขาเรียกว่า carb restriction นะครับ การลดแป้งเนี่ยจะทำให้น้ำหนักลงไวที่สุดนะครับ อันนี้เป็น combo เลยนะครับ และอันที่ 3 ครับ นั่นคือ weight training หรือเล่น weight ซึ่งถ้าองค์ประกอบ 3 อันนี้ลดเร็วที่สุด คราวนี้ weight training ล่ะ นานเท่าไหร่ สัปดาห์ละ 2-3 วัน ครั้งหนึ่งประมาณสัก 30 นาทีก็พอกำลังดี weight training แค่ไหน ก็เอาแค่แบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นทั่วไปนะ ไม่ใช่นักเล่นกล้ามก็ body weight หรืออาจจะใช้ดัมเบลนะครับ ก็แล้วแต่สรีระนะครับ แล้วแต่สรีระแต่ถ้าท่านเป็น นักเพาะกาย อันนี้เราไม่คุยกันตรงนี้เราต้อง ไปอีก step หนึ่งมันคนละเรื่องกัน อันนี้ไม่ยากไม่ยากนะครับ มี key สำคัญที่ผมจะให้ไปในหัวข้อของการ exercise อันดับแรกนะครับ การเล่น weight training จะทำให้กล้ามเนื้อที่เขาเรียกว่า muscle เนี่ยเพิ่มขึ้น ส่วน fat นี่ลดลงนะครับ ดังนั้นจะทำให้เรา lean อันนี้สำคัญนะครับ บางคนน้ำหนักลดแต่ดูสุขภาพไม่ดี เพราะว่าไม่ lean กล้ามเนื้อก็ลดนะครับ แบบนี้ไม่ดี อายุไม่ยืน แต่ถ้าเราเล่น weight training นะครับ แบบนี้มันจะ lean ขึ้นนะครับ มันจะดีขึ้นนะครับ ก็แนะนำบางคนข้อที่ 2 นี่อันนี้สำคัญมาก พอเล่นออกกำลังกายเยอะเกินไป แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่ขยับไม่ได้เลย ข้อที่ 2 คือ move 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 นี่คือ key ก็คือการขยับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าท่านอยากที่จะลดน้ำหนักได้เร็ว ผมขอวันละ 8,900 ขอแค่เดิน เดินอย่างเดียวนะครับ โดนแดดนิดๆกำลังดี อันที่ 3 ครับ ระวังกล้ามเนื้อสลาย คือพอเราออกกำลังกายปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราตั้งใจมากกล้ามเนื้อลดลง เพราะอะไร เพราะว่าทานโปรตีนไม่พอ ดังนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างน้อยวันละ 3 ฝ่ามือนะครับ หรืออาจจะเป็นเนื้อสัตว์ 2 ฝ่ามือ ไข่ต้ม 3 ฟอง อย่างเงี้ยถึงจะพอ เอาละ step ที่ 2 ก็ไปแล้วนะครับ เรื่อง exercise มา step ที่ 3 ครับ นั่นก็คือเรื่องของ consistency ความสม่ำเสมอ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากฎ 80 20 ครับ ผมจะใช้สูตรนี้ฮะ ท่านเพียงทำแค่ 80% จริงๆเนี่ยทำแค่ 60-80% จะได้ผลดีกว่า 100% แปลกไหม แปลกมาก คือถ้าเราเป็นเรื่องการทำงานเนี่ย 100% ก็มักจะดีกว่าใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วการทำ 80% เนี่ยข้อดีของมันคืออย่างนี้ครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ 100% ร่างกายเราจะเกิดความเครียด ก็คือเราจริงจังกับมันมากเกินไป อะไรที่เราจริงจังมากเกินไปร่างกายจะเกิดความเครียด คอร์ติซอลฮอร์โมนจะหลั่ง คอร์ติซอลฮอร์โมนจะหลั่งเนี่ยระบบเผาผลาญจะหยุด ร่างกายจะสะสมไขมัน เพราะฉะนั้นแนะนำยังไง แนะนำว่าใน 7 วันนะครับให้ท่าน strict กับเรื่องของการคุมน้ำหนักเรื่องของการทำ IF เนี่ยสักประมาณสัก 5 วัน ถึง 6 วัน เต็มที่แหละ อีกวันหนึ่ง ให้สบายสบายตั้งใจ 5-6 วัน สบายสบาย 1-2 วัน อันเนี้ยเขาเรียกว่าแบบ sweet spot โดนเป้งๆ ออกแรงน้อยได้ผลมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยนะว่า diet control นะครับแบบสบายๆ ลดแป้งน้อยกว่า100 150 ก็ได้น้อยกว่า100 ก็ได้นะครับ บวก IF สัก 16/8 เดินสัก 8,900 นอน 6-8 ชั่วโมงนะครับ แบบนี้ตั้งใจทำสัก 5-6 วัน อีกวันหนึ่งสบายๆพลาดได้ไม่เป็นไร แบบนี้ร่างกายเราจะ happy และสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องเข้าใจ step ของการลดพุง มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ไขมันเนี่ยจะเริ่มจาก บริเวณหน้าอกลงไปก่อน เพราะนั้นคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาลดน้ำหนักเนี่ยบางทีหน้าอกจะเล็กลงนิดหนึ่งนะฮะ เป็นเรื่องปกตินะฮะ แล้วก็มาที่ไหล่ครับ เราจะเริ่มเห็นไหล่ชัดขึ้นเวลาเราออกกำลังกายได้ดี แล้วก็จะมาที่แขนครับ นะครับ แล้วก็จะไปที่หลัง ดังนั้นเนี่ย ในช่วงอาทิตย์แรกนะครับ น้ำหนักท่านจะลดทุกอย่างท่านจะเริ่มลดลง แต่มันจะยังไม่เห็นชัดเจน มันจะยังลดไปแค่ตรงบริเวณหน้าอกและไหล่ให้สังเกตนะครับ แต่แขนหลังนะครับ จนไปถึงนะครับหน้านะครับ อาจจะยังดูไม่ได้ซูบนะ ยังไม่ได้ผอมมากนะ แต่พวกนี้พอผ่านไปสัก1-2 เดือนเนี่ยจะเริ่มเห็น แล้วว่าจะแขนจะหลังจะหน้าเนี่ยนะครับจะเริ่มซูบลง เราจะอาจจะเห็นตรงนี้ตอบลงนิดๆนะครับ เสร็จแล้วครับพอเข้าเดือนที่ 3 มันก็จะกลายเป็นหน้าท้องส่วนบนครับ หน้าท้องส่วนบนจะเริ่มลดลงก่อนพอทำไป 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน สุดท้ายฮะเราจะเริ่มเห็นแล้วซิกแพคก็คือเขาเรียกว่าหน้าท้องส่วนล่าง หรือ lower stomach นั่นเองนะครับ อันนี้พอเข้าใจ step การลดเราก็จะไม่เครียดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ3 step นะครับที่จะช่วยนะครับลดทั้งไขมัน ลดทั้งน้ำตาล ลดทั้งพุงนะครับ พวกนี้คือพวกนี้นะครับ3 step นี้มันจะช่วยทำให้อินซูลินลดลงนะครับคอร์ติซอลลดลง ซึ่งพอ 2 อันนี้ลดลงนะครับ ระบบเผาผลาญดีขึ้น ไขมันลดลง กล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ เพราะนั้น 3 step นี้สำคัญมาก มีอะไรบ้าง ย้อนอีกที 1 2 3 Diet Exercise ที่ถูกต้อง Consistency นี่ก็คือ 3 อย่างนั่นเองนะครับ ก็ลองเอา 3 ขั้นตอนนี้ไปใช้กันดูนะครับสำหรับท่านที่ถามกันมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องคลาสเรียนใหม่นะครับ The Fat Loss Master Class นะครับ ก็เป็นคลาสเรียนนะครับที่ผมกำลังจะเปิดอยู่นะครับ ซึ่งเปิดเรียน 16 มีนาคม 2567 นี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 21 วัน 21 บทเรียนนะครับ แล้วก็ทั้งปีนี้ผมก็จะมีไลฟ์ตอบคำถามทุกๆเดือนเลยนะครับแล้วก็ในบทเรียนเนี่ยก็จะมีขั้นตอนให้ท่านทำตามได้ทุกๆวันนะครับถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยลดน้ำหนักแล้วมันไม่สำเร็จทำอะไรก็ติดขัดไปหมดนะครับผมแนะนำเลยฮะบทเรียนนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์ต่อท่านนะครับแล้วก็ตอนนี้นี่ครับกำลังลดราคาเนี่ยนะครับถึง 70% นะครับแต่ว่ามีจำนวนจำกัดท่านสามารถแอดไปที่ LINE @dr.top Store นะครับเพื่อขอราคาพิเศษได้สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะครับถ้าเกิดสนใจก็ไปเจอกันได้ไปลุยกับเพื่อนๆมากมายนะครับก็ยิ่งมีเพื่อนมีกำลังใจมีแรงกำลังใจต่างๆอ่ะมันก็จะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ทำตามสเต็ปได้ง่ายๆผมมั่นใจว่าเฮ้ยมันจะเป็นคลาสที่ยอดเยี่ยมคลาสหนึ่งของผมเลยนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับโอเคครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ3ขั้นตอนลัดลดพุงลดน้ำตาลลดไขมันเร่งด่วนภายใน7วันนะครับเพียงท่านทำตาม3ขั้นตอนนี้นะครับอย่างถูกต้องนะครับ7วันนะครับทุกอย่างจะเริ่มเห็นผลดีขึ้นมาและถ้าท่านทำต่อ1เดือน2เดือน3เดือนผมบอกเลยครับว่าชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึงอันดับแรกครับนั่นก็คือเรื่องของการปรับอาหารอย่างถูกต้อง ปรับอาหารอย่างถูกต้องยังไงนะครับโดยปกติการปรับอาหารในปัจจุบันหรือการไดเอทในปัจจุบันเนี่ยแบ่งเป็น2สายหลักๆคือนับแคลอรี่กับนับแป้งหรือเขาเรียกว่านับ carb ผมแนะนำให้เป็นนับ carb มากกว่านับแคล นับแคลอาจจะไม่ต้องซีเรียสมากเพราะสุดท้ายร่างกายของเราจะปรับตามแคลอรี่ที่กินดังนั้นมักจะเจอจุดตัน ก็เลยแนะนำให้เป็นนับ carb หรือนับแป้งเป็นหลักนะครับก็จะดีสำหรับผู้ที่จะลดแป้งลดน้ำตาลแก้เบาหวานลดไขมันในเลือดอันนี้เหมาะมากนะครับแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นน้อยกว่า150กรัมต่อวันนะครับก็ข้าวประมาณสัก 6-8 ทัพพีซึ่งจริงๆแล้วเราก็คงไม่ได้ให้ทานข้าวแบบนั้นอาจจะทานข้าววันหนึ่ง3ทัพพีมื้อละ1ทัพพีเนาะ แล้วอย่างอื่นอาจจะเป็นผลไม้สัก1กำปั้นนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่มันอาจจะมีแป้งหรือน้ำตาลผสมอยู่เล็กๆน้อยๆแบบนี้ท่านก็เริ่มลดน้ำหนักได้แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือตัดน้ำตาลออกจากชีวิตของท่านแล้วมันจะดีแน่นอนคราวนี้ผมขอเสริมตรงโปรตีนที่เสริมเข้าไปก่อนว่าในทุกๆมื้อนะครับควรจะมีโปรตีนอย่างน้อย1ฝ่ามือ ของเนื้อสัตว์หรือว่าอาจจะเป็นเต้าหู้ก็ได้ถ้าเป็นสายเวแกนนะครับหรืออาจจะเป็นเทมเป้ก็ได้นะครับแต่คราวนี้นะครับถ้าเกิดเราเบื่อเนื้อสัตว์บ้างเราอยากจะกินไข่ก็1ฝ่ามือเท่ากับไข่3ฟองนั่นเองนะครับอันนี้ก็ลองดูนะฮะสำหรับโปรตีนนี่สำคัญมากๆนะครับสำหรับคนไทยผมแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ย3ฝ่ามือต่อวันโอเคเลยสำหรับผู้ต้องการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อก็4ฝ่ามือต่อวันนะฮะยกตัวอย่างเช่นเนื้อสัตว์3ฝ่ามือไข่3ฟองอย่างเงี้ยก็เท่ากับ4ฝ่ามือต่อวันเป็นต้นนะครับโอเคแล้วก็ระวังเรื่องของพวกอาหารที่มัน ค่อนข้างดูเหมือนจะสุขภาพอ่ะเช่นถั่วต่างๆนะครับ dark chocolate อะไรเงี้ยมันดีไหมดีแต่ถ้ากินเยอะเกินไปก็อันตรายและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือตู้เย็นของท่านนะครับอะไรไม่จำเป็นอะไรที่เป็นของหวานให้เอาออกให้หมดเติมแต่ของที่มันมีคุณภาพเข้าไปโปรตีนธรรมชาตินะครับน้ำเปล่าน้ำแร่ชาที่มันไม่มีแคลอรี่นะครับชาจีนชาสมุนไพรนะครับกาแฟดำชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นเตรียมไว้นะครับและรับรองสุขภาพท่านดีแน่นอนผักใบเขียวต่างๆใส่ไว้ในตู้เย็นนะครับนี่คือขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่2นั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเราพูดฟังฟุบมันก็รู้อยู่แล้วออกกำลังกายแต่มันมีการวิจัยชัดเจนครับว่าถ้ามันมี combination หรือรวมกันแบบนี้ ท่านจะลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นมากๆคืออันดับแรกคือลดแป้งลดน้ำตาลทำ IF นะครับที่บอกไปเมื่อกี้นะครับแนะนำ IF 16/8 อันดับที่2คือการออกกำลังกายซึ่งออกกำลังกายแบบไหนออกกำลังกายแบบที่แนะนำเลยคือ weight training เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเล่น weight training สัปดาห์ละ 2-3 วันนะครับจะเป็นการลดไขมันที่เร็วที่สุดเมื่อเทียบกับการออกกำลังกายแบบอื่นนั่นเองนะครับและอันที่3ครับก็อาจจะแนะนำเรื่องของการนอนถ้าท่านนอนน้อยจนเกินไปคอร์ติซอลฮอร์โมนจะหลั่งนะครับแล้วก็ growth hormone ก็จะลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยระบบเผาผลาญมันจะพัง ดังนั้นอย่างน้อยท่านควรนอน6ชั่วโมงขึ้นไป6 7 8กำลังดีนอนเวลาเดิมตื่นเวลาเดิมทุกๆวันจันทร์ถึงอาทิตย์รับรองชีวิตดีแน่นอนนะครับและอันดับที่3ครับคือ consistency หรือความสม่ำเสมอ บางคนคิดว่าการ consistency หรือความสม่ำเสมอที่ดีจะต้องทำ7วันรวดแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับผมแนะนำว่าให้ท่านทำแค่ 80% เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำแค่ 80% มันจะได้ผลดีกว่า 100% ครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราทำอะไร 100% เช่น7วันเราเครียดเลยนะครับในการดูแลน้ำหนักในการทำทุกอย่างเลย มันจะทำให้คอร์ติซอลฮอร์โมนเราหลั่งเยอะนะครับแล้วร่างกายเราจะต่อต้านภาวะนี้แล้วเราไม่สามารถทำได้ตลอดชีวิตดังนั้นผมแนะนำให้ท่านนะครับ เคร่งเครียดหรือว่าจริงจังผมใช้คำว่าจริงจังกับการลดน้ำหนักการดูแลสุขภาพการลดพุงลดไขมันลดน้ำตาลเนี่ย 5-6 วันในสัปดาห์และอีกวันหนึ่งให้ปล่อยสบายๆแต่คำว่าปล่อยสบายๆไม่ใช่ cheat day อย่างที่เข้าใจกันว่าคุณจะไปกินขนมไปกิน processed food ไอ้อย่างนี้มันเป็น cheat day ที่ไม่ถูกต้องฮะ คือปล่อยสบายๆหมายความว่าไม่ต้องเคร่งนับแคลอรี่มากนักไม่ต้องเคร่งนับ carb มากนักแต่ของที่ท่านทานยังต้องเป็นอาหารธรรมชาติการนอนยังควรจะดีเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีสังสรรค์ได้บ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะทานนู่นทานนี่ขนมหวานเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่ตั้งใจไปทานพิซซ่าตั้งใจไปทานโดนัทตั้งใจไปทาน junk food แบบนี้ผิดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ3ขั้นตอนง่ายๆที่จะช่วยท่านลดพุงลดไขมันลดน้ำตาลนะครับทั้งร่างกายง่ายๆภายใน7วันโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย